ครับในโอกาสนี้ครับ คุณ สุพรศรีใจพระเจริญครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเชิญครับ คุณสุพรศรีใจพระเจริญครับ
ตัวแทนเลยค่ะ มาแล้วนะคะ
ครับต่อไปครับเชฟโรเลตนะฮะเชฟโรเลตปัตตานีเมื่อสักครู่ผมเห็นคุณสุริชาผู้พันแป๊กมารับแทนนะครับคุณสุพรศรีใจพระเจริญเชฟโรเลตปัตตานีครับ ครับคุณสุริชัยปิติเจริญครับสนับสนุนดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวครับทางนี้ฮะถ่ายรูปทางนี้ ครับถ่ายรูปทางนี้ครับ ต่อไปครับ ดี แท็ก Shop ครับ ดี แท็ก Shop ขอเรียนเชิญครับ ดี แท็ก Shop
เชิญค่ะ
มาไหมฮะ
ตัวแทนเลยนะคะ
ครับต่อไปครับบริษัทมิตซูทักษิณจำกัดนะครับคุณอมรชักทิศครับศิษย์เก่าบานบุรีด้วย ครับขอเรียนเชิญครับคุณอมรทิพย์เมื่อสักครู่นะครับได้เจอกับผมแล้ว นะคุณอมรทิพย์ครับส่งออกมาแล้วครับมาแล้วมีผลิตผลมาด้วยครับศิษย์เก่าบานบุรีนั้นก็ แตกแขนงไปเรื่อยๆคุณเจาะนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เราก็เห็นลูกหลานบรรบุรีบานสะพรั่งไปหมดเลยนะคะ
ครับเรือนอราประเสริฐครับ เรือนอราประเสริฐครับขอเรียนเชิญครับ อยู่ไหมฮะ ถ้าไม่อยู่เราจะนำไปมอบให้ที่บ้านเลยนะครับต่อไปครับโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษาหมู่บ้านออมทอง ครับ โรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ คุณวัชรีนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ นะฮะสนับสนุนเรานะครับกราบเคารพงามๆร้านโคลัมบัส นะฮะ ร้านโคลัมบัส
มาแล้วค่ะ โคลัมบัสค่ะ
เป็นศิษย์เก่าด้วยนะฮะศิษย์เก่าด้วย ร้านฟิวเจอร์โฟนครับ ฟิวเจอร์โฟน คุณติครับคุณติฟิวเจอร์โฟน
มาแล้วค่ะ
มาแทนครับ
คุณน้องมดมาแทนค่ะ
ครับคนนี้เป็นเจ้านายนะฮะ
ใช่ค่ะ
โรงแรมเซาเทิร์นวิวครับ นะฮะคุณชาญชัยครับ
ค่ะ
ผู้จัดการโรงแรมเซาเทิร์นวิว บริษัทเมฆพิรุณจำกัดครับ บริษัทเมฆพิรุณจำกัด ครับคุณใหญ่ครับคุณใหญ่คณะกรรมการของเราด้วยอ่าตัวแทนมาครับ
มาแล้วค่ะ ตัวแทนนะคะ
ร้านแสงฟ้าปัตตานีครับ ร้านแสงฟ้า ร้านแสงฟ้าครับผมมีตัวแทนไหมฮะ ถ้าไม่มีเราจะจัดส่งมาแล้วยังฮะคุณอมรทิพย์แทนเปล่าฮะนะครับถ้าไม่มีเราจะส่งถึงที่เลยนะครับ อู่ภัทรการช่างนาเกตครับ อู่ภัทรการช่างนาเกตเอาร้านแสงฟ้าครับก่อนร้านแสงฟ้าแล้วก็อู่ภัทรการช่างนาเกตขอบพระคุณครับสนับสนุนเรานะฮะบุญคุณครั้งนี้นะครับปัญญาจะตอบแทนแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
พันโทกฤษดาคงพันธ์ครับผู้พันแป๊กนะครับเป็นรองประธานจัดงาน นะครับแกมีลูกน้องเยอะเลย
เห็นบอกว่าจะเป็นว่าที่แม่ทัพภาคที่สี่ต่อไปนะคะ
นะครับ อ่ารับสองคนครับรับสองคนกับภรรยานะครับคุณนายคุณนายนะครับคุณกิติพงษ์แซ่ยิบครับ
ใช่ค่ะ
คุณกิติพงษ์แซ่ยิบ
เชิญค่ะ
ขอเชิญครับ
จะเห็นว่าน้ำใจน้ำใจบานบุรีหลั่งไหลมากมายนะคะ
ศิษย์เก่า ครับ และพันตำรวจโทณรัตน์เทพเฉลิมครับขอตัวแทนเลยครับตัวแทนพี่ชายผมนะครับวันนี้ติดราชการที่อำเภอมายอขอตัวแทนถ้าไม่มาเดี๋ยวผมเอาไปให้เองครับพี่ชายนะฮะร้านประเสริฐการไฟฟ้าครับคุณพี่ประเสริฐครับบอกว่าไม่สบายแต่วันนี้มาด้วยใจครับคุณเจาะนะฮะขอบพระคุณครับคุณประเสริฐนะครับ
ค่ะ
คุณประเสริฐการคุณประเสริฐนะครับร้านประเสริฐการไฟฟ้าลำดับต่อไปครับประธานนักเรียนที่เป็นสุภาพบุรุษคนแรกนะฮะคุณวีลาและก็คุณพีระเดชวังอาภากุลครับขอเชิญครับ คุณวีลาและคุณพีระเดชวังอาภากุลครับ ทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นศิษย์เก่าเป็นประธานนักเรียนนะครับรุ่นแรกคนแรกของเดชะเลย
ค่ะ
นะครับ ลำดับต่อไปคุณมนัสพรนะครับสกุลชัยพฤกษ์ครับ คุณมนัสพรสกุลชัยพฤกษ์ สร้อยคอทองคำนะทีวีตู้เย็น
อยู่หลัง
อ่า
รายการนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ
ครับคุณมนัสพรนะครับสกุลชัยพฤกษ์ครับอยู่ไหมฮะ ครับขอเชิญตัวแทนเลยครับตัวแทนผู้แทนครับผู้แทน นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นนะคะ
ครับอยู่ไหนครับขอเชิญผู้แทนนะฮะผู้แทนของเราอยู่ไหนครับผม ครับ ถ้าไม่มีเราจะจัดส่งนะครับในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกเทศมนตรีด้วยครับท่านพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเดชะครับ
ค่ะ ค่ะ